สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นพระมหาบุรุษของชาติ เพราะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนชาวไทยในประการอันสำคัญยิ่ง คือการพัฒนาคนไทยให้เป็นคนที่สามารถพัฒนาและรักษาบ้านเมือง ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระวิสัยทัศน์ร่วมกันว่าการที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้สำเร็จนั้นต้องพัฒนาคนเป็นอันดับแรก และการพัฒนาคนนั้นก็คือต้องพัฒนาการศึกษา ต้องให้ประชาราษฎรมีการศึกษาอย่างทั่วถึง ทั้งสองพระองค์จึงได้ช่วยกันคิดสร้างระบบการศึกษาขึ้น ให้คนไทยได้ศึกษากันทั่วทั้งแผ่นดิน โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสได้ทรงริเริ่มสร้างระบบการศึกษาชั้นประถมให้แก่ราษฎรไทยทั่วประเทศเป็นครั้งแรก ทำให้คนไทยได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้เป็นคนกันทั่วหน้า พร้อมทั้งสร้างระบบการศึกษาทางพระศาสนา ทั้งนักธรรมและบาลีแก่คณะสงฆ์ทั่วแผ่นดิน ชาติจะพัฒนาได้ คนต้องมีความรู้ แต่จะมีแค่ความรู้ ไม่มีธรรมะ คนก็จะหันไปในทางทุจริต ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรรู้ธรรมะ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส จึงทรงสนองพระราชดำริ โดยดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนขึ้นในวัดทั่วประเทศ และให้ภิกษุสามเณรเป็นครูสอน เพื่อเป็นแนวทางให้นำความรู้ทางธรรมมาควบคุมหรือชี้นำวิชาความรู้สมัยใหม่ ให้ดำเนินไปในทางดีทางชอบเป็นสัมมาชีพ และเกิดมีวิชาจัญญา คือสอนพระพุทธศาสนาขึ้นในโรงเรียนทั่วประเทศเป็นครั้งแรก
เนื่องในวาระที่ ที่ประชุมสมัยสามัญขององค์การยูเนสโกครั้งที่ สี่สิบ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ได้มีมติรับรองให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก รัฐบาลและคณะสงฆ์ไทยได้ร่วมกันจัดงาน พระมหาสมณานุสรณ์ขึ้น เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเฉลิมฉลอง เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์